สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอำพันวิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับของ Yaesu VX 8DR นะครับเป็นตัวนี้นะครับมีถามมาหลายท่านนะครับ หาที่เพิ่มเสียงลดเสียงไม่ได้นะครับวิธีทำก็ไม่ยากนะครับให้ทำแบบนี้นะครับกดปุ่ม Volume ครับเนี่ยครับตัวนี้ครับนี่ครับตัวที่3นะครับ1 2 3นี่ครับกดแช่ไว้นะครับ แล้วก็ปรับ knob ข้างบนนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ กด Volume แช่ไว้ครับปุ๊บนะครับ มันจะขึ้น Volume ขึ้นมาเห็นไหมครับ หมุนมาทางซ้ายนะครับ หมุนมาทางซ้ายก็คือลดนะครับเห็นไหมครับ20 19 เห็นไหมครับ18 17 เห็นไหมครับนี่ครับ เพิ่มเสียงก็หมุนไปทางขวาครับ กด Volume แช่ไว้ครับปุ๊บมันจะขึ้น Volume มาก็หมุนไปทางขวาครับเนี่ยครับ สูงสุดมันได้ 32 นะครับสูงสุดได้ 3 ดังสุดนะครับ32 นะครับนี่ครับ เสร็จแล้วก็ปล่อยมือก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับวิธีเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับของ Yaesu VX 8DR นะครับลองไปทำดูนะครับ ลองมาทำดูครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ